The Conjuring คือภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของสองนักปีศาจวิทยา เอ็ดและลอเรน วอร์เรน ที่ประสบความสำเร็จและมีกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม มีการต่อยอดหนังแฟรนไชส์ในจักรวาลนี้ออกมามากมายครับ และในวันนี้แฟนหนัง The Conjuring และคอหนังสยองขวัญ สามารถมาสัมผัสประสบการณ์หลอนเหมือนกับในหนังได้ด้วยตัวเองแล้วที่ The Conjuring Universe Tour ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 ที่ IconSiam ครับ และทริปนี้ก็เป็นทริปพิเศษที่เราได้ไปร่วมพิสูจน์ความน่ากลัว ซึ่งนำทัพโดยพี่ป๋องกพลทองพลับทีมงาน The Shock และแฟนๆรายการ The Shock ครับ เตรียมตัวเตรียมใจของคุณให้พร้อม เพราะวันนี้คุณจะก้าวเข้าสู่จักรวาล The Conjuring ไปกับพวกเราครับ
กูเนี่ยขอไอ้มีคนคนท้ายไอ้ผีมาข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เที่ยวไว้ก่อน On Trip ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ IconSiam นะคะ
ครับ ตอนนี้ก็มีงานนิทรรศการ The Conjuring Universe Tour ครับ
มาสัมผัสความลี้ลับไปด้วยกันนะคะวันนี้
ครับผม ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันครับ ตอนนี้ทีมงานกับแฟนๆรายการ The Shock กำลังเตรียมตัวเข้างานนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นพลังให้เราเข้าไปเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายด้วยนะครับ ถ้าพี่ป๋องวิ่งทำไมนะครับร่วง แบบรักบี้เลยพี่แบบ เลยครับ พี่ป๋องจะนำทัพทีมงานเลยใช่ไหมครับ ครับผม
นะเดี๋ยวพาหลงทาง
โอเคครับพร้อมแล้วเข้าไปกันเลยครับ
มาสิครับลุยไป
ครับผม ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าเพื่ออรรถรสในการเข้าไปชม ทิ้งโลกความจริงไว้ชั่วคราวครับ ให้คิดซะว่าเราได้ไปอยู่ในเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัว ที่ตัวละครในภาพยนตร์ได้พบเจอครับ โอ้โห โอ้โห เสียงกรี๊ด <laughs>
เรากำลังจะไปเจอกับของจริงแล้วนะคะ มันน่ากลัวมากเลยบรรยากาศ
ยังไม่ทันเข้ามือเย็น มือเย็นแล้ว
อืม
And welcome to the Conjuring Universe Tour. I'm Sean, your resident paranormal expert. Over the years, I've studied many mysterious cases investigated by the famous Ed and Lorraine Warren.
I hope you're ready for it. I hope you can finish what I couldn't. Good luck.
จุดเริ่มต้นของจักรวาล The Conjuring เกิดในคริสตศตวรรษที่ 15 ประเทศโรมาเนีย ณ ปราสาทของดยุคคาธาซึ่งมีความหลงใหลในศาสตร์มืด เขาได้อัญเชิญปีศาจนามว่าวาลัก แต่ยังไม่ทันที่วาลักจะออกมาจากรอยแยก ศาสนจักรก็ส่งนักรบครูเสดมาขัดขวางพิธีกรรม และปิดผนึกรอยแยก เปลี่ยนปราสาทนี้ให้เป็นโบสถ์และมอบหน้าที่ให้เหล่าแม่ชีเฝ้าไว้ กลายเป็นคอนแวนต์ปิดห้ามผู้ชายเข้าครับ หลายร้อยปีต่อมาช่วงสงครามโลกครั้งที่2โบสถ์คาธาได้รับความเสียหายจากระเบิดทำให้ผนึกถูกทำลาย วาลักหลุดออกมา และจำแลงกายให้มีรูปลักษณ์เหมือนกับแม่ชี เพื่อสั่นคลอนความศรัทธาคนที่เชื่อในพระเจ้าครับ หน้าทางเข้าโบสถ์จะมีคำจารึกเป็นภาษาละตินว่า Finis hic Deo ซึ่งแปลว่าสุดเขตของพระเจ้า นั่นหมายความว่าเมื่อผ่านประตูนี้เข้าไป คุณจะไม่ได้รับความคุ้มครองจากพระเจ้าอีกต่อไป
โอ้โห อันนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องของดยุค ที่ทำพิธีเรียกปีศาจมานะครับ นี้คือเหล่าผู้ที่ถูกบูชายัญ แล้วก็น่าจะเป็นแม่ อันนี้เป็นสถานที่ที่ดยุคทำการเรียกปีศาจที่ชื่อวาลักมานะครับ ตรงนี้จะเป็นผู้ที่ถูกบูชายัญ แล้วก็ ด้านล่างนี้คือประตูจากนรก นี่อันนี้น่าจะเป็นคัมภีร์นะครับ ที่ดยุคเขาเขียนไว้ โอ้โห feel ได้อะ เป็นห้องทำตุ๊กตานะครับของคุณมาลินส์
ในปี 1958 รัฐแคลิฟอร์เนีย แซม มัลลินส์ เจ้าของบริษัท มัลลินส์ ทอย และเอสเธอร์ ผู้เป็นภรรยา ได้สูญเสียลูกสาววัย 7 ขวบที่ชื่อว่า แอนนาเบล หรือที่พวกเขามักเรียกว่า บี ห้องนี้เองที่แซมได้สร้างตุ๊กตาแอนนาเบลขึ้นมา โดยพวกเขาถูกปีศาจที่ชื่อว่าแรม หลอกให้คิดว่าเป็นวิญญาณของบีลูกสาวของพวกเขา และได้อนุญาตให้มาสิงอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ครับแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็รู้ว่าที่อยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช่ลูกสาวของพวกเขา จึงได้เชิญบาทหลวงมาทำพิธี และผนึกตุ๊กตาปีศาจในตู้ห้องนอนของบี ปิดตายห้องนอนไว้ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปครับ
กระดาษที่เห็นแปะอยู่นี้ก็เป็น หน้าจากคัมภีร์ไบเบิลเพื่อสะกดวิญญาณของแอนนาเบลไว้ มุมนี้ เฮ้ย เฮ้ย MissME อู้
แอนนาเบลหายไปแล้ว
ไป โอ้โห เดี๋ยว คือตอนนี้มันมืดมากนะครับทุกคน เราออกมาจากตู้นี้
เอาเหรอ
ตรงนี้เป็นตู้
มองไม่เห็น
นี่ไง
หลังจากที่ผนึกแอนนาเบลไว้ผ่านมา 12 ปี แซมและเอสเธอร์ตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กกำพร้า โดยมีแม่ชีคนหนึ่งเป็นผู้ดูแล แต่ไม่นานก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งแอบเข้าไปในห้อง แล้วเผลอไปปลดผนึกทำให้ตุ๊กตาแอนนาเบลเป็นอิสระ แล้วก็เกิดเหตุการณ์สยองขึ้นตามมา ในท้ายที่สุดปีศาจแรมได้สิงเด็กหญิงคนนั้นแล้วหนีไปได้ครับ
เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ยหน้าตาน่ารักมากเลย
นั่นไงมีบ้านในบ้าน
เนี่ยถ้าในหนังอ่ะ เขาจะได้กุญแจในบ้านนี้แล้วก็ไปไขประตูลับที่อยู่ทางซ้ายนี้ อันนี้ส่วนอื่นๆของบ้าน
และห้องนี้ก็คือห้องเก็บวัตถุของสองสามีภรรยา เอ็ดและลอเรน วอร์เรน ผู้เชี่ยวชาญสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ซึ่งเป็นตัวเอกของจักรวาล The Conjuring ครับ ตลอดระยะเวลาหลายปี เอ็ดและลอเรนได้สืบสวนและรับมือกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติทั่วโลก พวกเขาได้เก็บวัตถุอาถรรพ์ในคดีประหลาดต่างๆ ที่ถูกปราบแล้ว รวมไปถึงตุ๊กตาแอนนาเบล ให้มารวมอยู่ในที่เดียว และเลือกที่จะกักขังวิญญาณร้ายแทนการทำลายเพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจหลบหนีออกไปหาเหยื่อรายใหม่ โดยให้บาทหลวงมาทำพิธีเป็นประจำ เพื่อลดความรุนแรงของวัตถุอาถรรพ์เหล่านี้ให้เบาบางลงไป ซึ่งในหนังห้องนี้จะถูกปิดไว้ห้ามเข้าโดยเด็ดขาด แต่ตอนนี้เราสามารถเข้ามาดูสิ่งของอาถรรพ์ได้แล้ว ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย กรุณาอย่าแตะต้องสิ่งของใดๆในห้องนี้ครับ
นี่คือกล่องดนตรี อุ้ย ตกใจ แอนนาเบล แล้วทำไมหน้ามันเลงอะนะ แอนนาเบลอยู่ข้างหลัง
ในช่วงปี 1970 ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ครับ เมื่อมีอยู่วันหนึ่ง เอ็ดและลอเรนมีเหตุจำเป็นต้องเดินทาง จึงได้จ้างพี่เลี้ยงชื่อแมรี่ให้ดูแลจูดี้ลูกสาวของพวกเขา แดเนล่าเพื่อนของแมรี่ก็ตามมาที่บ้าน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แดเนล่าได้แอบเข้าไปในห้องเก็บวัตถุอาถรรพ์แล้วก็ทำให้ตุ๊กตาแอนนาเบลหลุดออกมา ซึ่งนั่นก็ทำให้เหล่าวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในของอาถรรพ์ปั่นป่วน และออกมาหลอกหลอนพวกเธอครับ
อื้อหือ เฮ้ย
ต้นไม้นี้ปรากฏอยู่ใน The Conjuring ภาคหนึ่ง ในปี 1863 เบตชิบ้า แม่มดผู้บูชาซาตาน ได้บูชายัญลูกของตัวเอง แล้วก็จบชีวิตลงที่ต้นไม้หน้าบ้าน กลายเป็นวิญญาณอาฆาต หลังจากนั้นไม่ว่าครอบครัวใดก็ตาม มาซื้อบ้านบนที่ดินผืนนี้ ล้วนแล้วแต่โดนคุกคาม ถ้าเข้าขั้นร้ายแรง ก็จะโดนสิงให้ฆ่าลูกของตัวเอง ทำให้เกิดการฆาตกรรมประหลาดบนที่ดินผืนนี้ มาทุกยุคทุกสมัยครับ
ไปไม่ได้ อ๋อ โอ้ย โอ้
ปี 1977 เมืองเอนฟิลด์ ประเทศอังกฤษ มีครอบครัวหนึ่งถูกคุกคามจากสิ่งลี้ลับ โดยลูกสาวของครอบครัวนี้ถูกสิงจากวิญญาณชายแก่ที่ชื่อบิล วิลคินส์ เป็นเจ้าของบ้าน และได้ตายที่โซฟาตัวนี้ครับ ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นข่าวดัง และบ้านหลังนี้ถูกตั้งชื่อว่าบ้านผีสิงแห่งเอนฟิลด์ เมื่อศาสนจักรได้รู้ข่าวก็ส่งเอ็ดและลอเรนมาตรวจสอบครับ ทั้งคู่พบว่าบ้านนี้ไม่ได้มีแค่วิญญาณบิลวิลคินส์ แต่ยังมีปีศาจที่ชื่อว่าวาลักที่มาในรูปกายของแม่ชี คอยควบคุมอยู่เบื้องหลัง มันเป็นปีศาจที่ทรงพลังมากจนเอ็ดและลอเรนต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปราบมันครับ
ยุ่ม
แต่อย่างไรก็ตาม ปีศาจนั้นไม่อาจตายหรือถูกทำลายได้ครับ ทำได้เพียงขับไล่มันหรือกักขังมันไว้เท่านั้น
เป็นไงบ้างคะพี่วิทย์
ก็ได้วิ่งหนีผีสมใจเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ ความรู้สึกมันยังไงบ้าง
บอกได้คำเดียวว่าสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ สยองมากอ่ะ เพราะว่าเขาจัดทุกฉากนี่ให้เหมือนกับในหนัง The Conjuring เลยครับ แล้วก็จักรวาลอื่นๆ
Detail ของ prop นี่จัดเต็มจัดแน่นทุกห้องจริงๆ
ใช่ น่ากลัวมาก
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้เพิ่มอรรถรสในการเข้าไปดูของเราคือกลิ่นเฉพาะของแต่ละห้องนะคะ อันเนี้ยพี่วินไม่ได้สังเกตใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องเลย มัวแต่ ห่วงหน้าพะวงหลังแบบ เดินเดินอยู่แบบข้างหลังนี่มันจะอะไรมันจะโผล่มาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะ แต่ว่าให้ทุกคนที่ได้มาชมนิทรรศการนี่คือลองสังเกตกลิ่นของแต่ละห้องด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆ
แล้วก็มันมีห้องที่เราไม่สามารถถ่ายมาให้ดูได้
เป็นห้อง Secret
ใช่ ต้องให้ทุกคนมาลองดูครับ
ซึ่งเราก็จะอุบไว้ด้วย บอกได้คำเดียวว่าเหงื่อตกเลยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะครับ แฟนๆ The Conjuring นี่ยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยครับ
ให้กี่คะแนนคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
โอ้โห 100เลย100เลย100เลยจริงๆ
ถ้างั้นก็ไม่ควรพลาดนะคะ งั้นวันนี้เที่ยวไว้ก่อน on trip เราจบกันเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวทริปหน้าเป็นอะไร
ครับ
รอติดตามชมกันนะคะ
ครับผม
ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
วันนี้สำคัญคือปวดแขนมาก
ทำไมวะพ่อดึงนี่โอ้โห
ไอ้วีไอ้วีไอ้วี
ไอ้เมื่อกี้ตอนเขาเข้าไปเขาพูดไงนะ
บอกไม่มีหรอกแค่นี้กินไม่กินกูไม่ลง
โอ้เก่ง
ที่นี่เด็ดครับคือสำหรับใครที่ชอบแบบเฟรมอเมริกา อยากจะไปดูบ้านผีอเมริกาไม่ต้องไปถึงนู่นที่นี่แหละจัดเหมือนเลย confirm โดย
นี่ฝากไว้นะถึงวันที่ 5 มกราคม
ครับ
IconSiam
ใช่
ชั้น 6
ชั้น 6 ออกมาอยู่ข้างโรงหนังเลย
นะฮะฝากด้วยนะครับ
ครับผม